ช่วยแนะนำตัวหน่อยครับ
ชื่อพิชยาภาทำกันมาค่ะ ชื่อเล่นชื่อเบล ตอนนี้ศึกษาอยู่ชั้นปวช3ค่ะ ก็นิยามตัวเองว่าเป็น queer ค่ะ เริ่มรู้ตัวจริงๆตอนช่วงม.2 ค่ะ คำว่า queer เนี่ยเหมือนเป็นขั้นกว่าของคำว่าแพนและไบอะค่ะ แต่แค่ว่าเราจะมีความกว้างกว่า เพราะเราไม่ได้จำกัดความว่าเราต้องเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย สำหรับตัวหนูเอง queer นี่มันคือความอิสระ ก็รู้สึกว่าคำนี้แหละแม่งตรงสุดละแม่งใช่สุดละ
ช่วงนี้มีเหตุการณ์อะไรที่พิเศษในชีวิตบ้างครับ
ก็จะมีกีฬาสีค่ะ เป็นดรัมเมเยอร์ค่ะ ตอนแรกเราก็ไม่ค่อยอยากจะทำงานแบบเป็นดรัมหรือเป็นลีดพวกนี้เพราะเราเป็นพวกกลัวสายตาคนนิดนึง
1 วันก่อนงานกีฬาสี ตอนนี้ก็
แต่อาจารย์เขาก็ทักมา ถ้าอาจารย์มั่นใจในตัวหนูอะหนูก็ทำให้ได้นะ
รออาจารย์แจกแจงรายละเอียด พอคิดแล้วก็ตื่นเต้นดี
ก็รู้สึกว่าอยากลองอะไรที่แปลกใหม่อะค่ะ อยากลองรู้สึกในการที่แบบเราได้แต่งตัวสวยๆแล้วได้แบบมาโชว์ให้คนดูว่า เราก็สวยนะ จริงๆก็เคยคิดว่าอาจจะเป็นแพนหรืออะไร แต่พอมองจริงๆมันไม่ใช่อะค่ะ เพราะบางวันเราก็รู้สึกเราอยากเป็นผู้ชาย แต่เราก็แบบไม่ได้ถึงขนาดป่าวประกาศ เราจะเลือกตอบคนที่เข้ามาถามเราว่าเป็นอะไร เราก็จะเลือกตอบว่าเป็น queer แล้วคนก็จะกลับมาตั้งคำถามอีกว่า queer คืออะไร
Queer เนี่ยความจริงมันเป็นเทอมเป็นคำที่มันกว้างๆใช้อธิบายใช้เรียกคนในกลุ่ม LGBT ได้หมดเลย
1 2 5 6 7 8
ถ้าเกิดว่าในสังคมไหนในภาษาไหนมันมีคำที่มันตรงกับอัตลักษณ์เราอยู่แล้วอะเราก็มีแนวโน้มเราจะใช้คำคำนั้นเรียกตัวเองได้อย่างสะดวกใจใช่ไหมทีนี้มันจะมีกลุ่มคนอีกกลุ่มหนึ่งใน LGBT เนี่ยที่รู้สึกว่าไอ้คำต่างๆที่มันมีอยู่ในสังคมอะมันไม่ฟิตกับเขาอะเขาอาจจะเกิดมาเป็นผู้ชายเขาชอบผู้ชายแต่ว่าเขาไม่ได้อยากเป็นผู้หญิงแต่ว่าเขาก็รู้สึกว่าเขาไม่ใช่เกย์อะเขาอาจจะสามารถใช้คำว่า queer ได้เพราะ queer มันเป็นคำที่กว้างมันครอบคลุมไปทั้งหมด
เราแค่นิยามให้มันรู้สึกว่า มันมีการเรียกที่เขาจะสามารถระบุตัวตนให้เขาเข้าใจว่าเขาระบุตัวอย่างนี้แล้วมันจะเป็นอย่างนี้ แค่นั้นเองค่ะ
ตอนนั้นเราเจออะไรบ้างที่รู้สึกว่ามันไม่ค่อยโอเค
ก็เจอจะเป็นเรื่องของสายตา แล้วก็คำนินทา
วันนี้นะคะ วันที่1 ธันวาหรือก็คือวันงานกีฬาสีของเรา เราจะมาดูกัน
คำที่แบบพอคนใกล้ตัวมารู้แล้วแบบเขาเป็นคนแอนตี้ค่ะเขาก็จะพูดออกมาเพราะว่าบางทีตัวหนูเองจะมีบุคลิกแบบว่า over acting มากๆเขาก็อาจจะมีการมองแบบเหยียดๆนิดนึงว่าแบบเป็นผู้หญิงแล้วมาทำอะไรอย่างนี้หรอแบบดูไม่ดีแต่ทั้งๆที่ตัวเรามันก็ไม่ได้มีปัญหา
ก็เอาง่ายๆเลยถ้าเกิดในเมืองไทยมันก็ถูกมองว่าเป็นความผิดปกติอะ ผู้ชายผู้หญิงคือความปกติเนาะอะไรก็ตามที่มันนอกเหนือจากนั้นมันคือความผิดปกติผิดเพศเสียชาติเกิดชาติที่แล้วทำบาปอะไรมาชาติที่แล้วมันนอกใจชาติที่แล้วมันสัมสอนชาตินี้มันเลยต้องเกิดมาเป็นเกย์กระเทยเพื่อที่ได้ผิดหวังในความรัก อันเนี้ยอาจจะเป็นอคติที่อยู่คู่กับสังคมไทยมาค่อนข้างนานพอสมควร
ก็ปล่อยผ่านค่ะไม่ได้สนใจว่าจะมองยังไงแล้วแบบแต่ถ้ามาว่าแบบในเชิงเสียหายก็จะเริ่มหงุดหงิดแต่ก็จะแบบ เลือกไม่ตอบโต้ดีกว่าค่ะเพราะถ้ายิ่งตอบโต้แล้วมันจะกลายเป็นภาพแย่ๆของคนที่เป็นแบบเรา
ผมเข้าใจว่าในกลุ่มคน LGBT เองที่ถูกกดทับมาตลอดอ่ะมันมีความรู้สึกคับข้องใจอยู่แล้วกับสังคม ไม่แปลกเลย แต่เข้าใจนะเข้าใจถึงความคับข้องใจผมก็มีเหมือนกันแต่ว่าเรียนรู้ว่า ผลักไสเข้าไปไม่เป็นประโยชน์อยากจะให้เราคุยกับอีกฝั่งหนึ่งได้อะ โดยที่ไม่จำเป็นจะต้องห้ำหั่นกันหรือใช้คำพูดที่ทำร้ายกันจนเกินไปเหมือนกันซึ่งตรงนี้มันก็มีประโยชน์ในแง่หนึ่งมันเป็นแรงในการขับเคลื่อนสังคมเหมือนกัน
Is Faisal Tani, President of Association of Future Thai Professionals.
ผมคิดว่าคนที่เป็น LGBT คู่รัก LGBT อ่ะเวลาถ้าเกิดออกไปข้างนอกอ่ะถ้าเกิดอยากจับมือกันอ่ะก็จับไปเลยบางคนบอกกลัวสายตาใช่ไหม สายตาของคนที่มองสายตาของ คนอื่นมันจะไม่เข้าใจอะไรเงี้ย ผมคิดว่าส่วนหนึ่งมันเป็นเรื่องของการมองเห็นด้วยนะ ถ้าเกิดว่าคนเขาไม่เคยเห็นน่ะ แล้วเขาเห็นปุ๊บมันก็คือเป็นเรื่องแปลกไง พอแปลกปุ๊บก็จะมอง แต่แปลว่าถ้าเกิดว่าคนที่เป็น LGBT ทำให้มันกลายเป็นเรื่องปกติไปด้วยอ่ะ ไอ้สายตาพวกนั้นอ่ะมันก็คงน้อยลงด้วย ทำไมต้องมีคำนิยามเหล่านี้ขึ้นมาคำว่าเกย์เลสเบี้ยนคนข้ามเพศคือมันเป็นวิธีการของมนุษย์ที่จะทำความเข้าใจโลกครับมนุษย์เราจัดระเบียบสิ่งทุกอย่างบนโลกนี้อยู่ตลอดเวลาเราพยายามจัดทุกอย่างลงกล่อง เพื่อให้มันง่ายต่อความเข้าใจเพราะฉะนั้นการจับคนลงกล่องเพศอ่ะไม่ได้มีปัญหาในตัวของมันเอง มันเริ่มมีปัญหาเมื่อพอหยิบคนลงกล่องปุ๊บแล้วเราปฏิบัติกับกล่องต่างๆไม่เท่ากัน เมื่อนั้นแหละมันถึงทำให้เกิดความไม่เท่าเทียม
ก็จริงๆบนโลกนี้มันก็ไม่มีเพศหรอกค่ะมันแค่คำจำกัดความที่เราสร้างขึ้นมาเพื่อให้เกิดการแบ่งแยกว่านี่คือผู้หญิงนะนี่คือผู้ชายนะ เพราะด้วยความว่าถ้าตามธรรมชาติแล้ว body และร่างกายเรามันไม่เหมือนกัน พอเราโตมา เหมือน เราควรเลือกได้เองค่ะเราควรเลือกว่าเราจะเป็นอะไรได้ สังคมที่อยากเห็นจริงในตอนนี้ก็คง
1 2 3
อยากเห็นสังคมที่ คุยกันได้ง่ายขึ้นน่ะ ทั้งสองฝั่งเลยนะ ทั้งฝั่งที่อาจจะยังไม่ยอมรับยังไม่เข้าใจอ่ะ ก็อยากจะให้มอง LGBT ว่าก็เป็นคนเหมือนกันน่ะ ศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์มันไม่ได้ ต่ำได้สูงกว่ากันเลยมันคือคนเหมือนกัน
1 2 3 4
อยากให้เรื่องของมีการสมรสเท่าเทียมที่ได้รับการอนุมัติแบบออกมาเป็นกฎหมายอย่างตัวเป็นรูปเป็นร่างจริงๆอะค่ะ เพราะตอนนี้มันก็แค่เหมือนมีข่าวออกมา แต่เราก็ไม่รู้ว่ามันจะโดนอนุมัติได้จริงๆหรือเปล่า อยากให้มันอนุมัติได้จริงๆ เพราะ มันจะได้ช่วยเหลือแล้วก็แบบคนที่เขาต้องการที่จะใช้สิทธิ์นี้จริงๆในการรักษาคู่รักของเขาต่อไป
Little eyes, tell me everything you see.